เสียงตะกุยประตูไม้ดังสนั่นกลางดึก ทำยายวัย 70 ที่นอนอยู่ลำพังสะดุ้งตื่นสุดตัว ยายจำเสียงนี้ได้ดี มันคือเจ้าถ่าน แมวจรหน้าดุดันประจำซอย ที่ยายคอยไล่ตะเพิดทุกเช้าเย็น เพราะชอบมาป้วนเปี้ยน แต่คืนนี้เสียงร้องของมันฟังดูโหยหวนและร้อนรนผิดปกติจนน่าขนลุก ยายทนรำคาญไม่ไหว คว้าไม้กวาดกระชากประตูเปิดออกเตรียมจะฟาด แต่วินาทีนั้นเจ้าถ่านกลับไม่วิ่งหนี มันจ้องหน้ายายด้วยแววตาที่มุ่งมั่นอย่างประหลาด ก่อนจะหันหลังวิ่งนำลิ่วตรงไปยังห้องครัว พอเห็นยายยืนงง มันก็วิ่งย้อนกลับมากระตุกขากางเกงยาย และส่งเสียงร้องเร่งเร้า ยายเริ่มใจไม่ดี จึงรีบเดินตามไป ทันทีที่ก้าวเข้าครัว กลิ่นแก๊สฉุนกึกก็พุ่งเข้าปะทะจมูกจนแทบสำลัก ยายหันขวับไปที่เตาแก๊ส หัวเตายังถูกบิดเปิดทิ้งไว้โดยไร้เปลวไฟ ถ้าเจ้าถ่านไม่มาปลุก ยายคงไม่มีวันได้ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว ยายเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น มองเจ้าแมวหน้าดุที่นั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่างด้วยน้ำตาแห่งความสำนึกผิด แมวจรที่ยายเคยมองข้าม